สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะคะ วันหยุดของทุกคนนะคะ อ่า คือวันนี้ก็ หยุดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปขายอะไรนะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเนาะ อาจจะเป็นช่วงเย็นๆเนาะ เออจะเตรียมเตรียมของไปขาย อาจจะเป็น เอ่อทำกับข้าว อาจจะทำต้มยำเนาะ ช่วงเย็นๆบ่ายๆเนาะ อืม กะมาเว้ากันเนาะค่ะ มื้อนี้มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์เนาะ อืม เตรียมมันสิมาข้าวเหนียวไว้เนาะค่ะเนาะ เก็บอัน เก็บอันตรงที่มันเป็นดำๆ เป็นหญ้าดำๆออกจ้ะ ชีวิตคนเฮาเนาะค่ะเนาะ บางทีอั่นเฮาเกิดมามันก็ อั่นบ่ได้บ่ได้สมอย่างที่เราตั้งใจเนาะ อย่างสมมุติว่าเราเกิดมาเราอยากเป็นลูกคนรวยอิหยังซี้ เกิดมาแล้วอยากมีเพียบพร้อมอิหยังซุอย่างบ่อยากลำบากอยากสบายเนาะ สมมุติว่าอั่น เอ่อเราอยากได้รถเราก็ได้ซื้อรถ อยากได้รถใหญ่คันใหญ่ใหญ่เราก็ได้ซื้อ อย่างสมมุติว่าเราบ่มีจั่งซี้พ่อแม่เรามีเราก็อยากให้พ่อแม่เราซื้อให้เนาะ แต่ว่ามันก็บ่เป็นคือเราคิดดอก เพราะว่าเราเกิดมานี่บางเที่ยเราอาจสิเกิดมาแบบนำพ่อแม่ที่บ่ร่ำบ่รวยเนาะ เพิ่นก็อาจสิบ่มีให้เรา เราก็ต้องหาดิ้นรนหาเอง บัดนี้ผู้ลางคนเห็นคนอื่นเขามีเนาะ ลูกเพิ่นคือมีแท้ เพิ่นคือให้ลูกได้ ลูกคือมีรถมีลาขี่ ลูกเพิ่นคือบ่ลำบาก คือมีที่ดินที่บ้านที่เรือนให้ลูกให้เต้าเนาะ มันก็แม่นอยู่จ้า พ่อแม่แต่ละคนน่ะ เพิ่นเพิ่นก็สร้างมาจนว่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่ แต่เพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้รวยบ่มีหยังให้ลูกหลายเนาะ บางคนเพิ่นก็มีแบ่งให้ลูกคนละน้อยน้อยเนาะ เป็นที่ดินที่นาหยังก็บ่หลายก็แบ่งให้ลูก จั่งซี้เราก็ควรภาคภูมิใจนำพ่อนำแม่เราเนาะ อย่างน้อยเพิ่นก็มีให้เราเนาะ บ่มีหลายก็ช่าง บัดนี้เราสิไปคิดว่า โอ๊ย ทุกข์ยากลำบากร้ายบ่มีความสุข ความสุขนั่นก็คือว่ามันมันอยู่ที่ตัวเรานะจ้ะ แต่ก่อนแต่ก่อนก็เคยเป็นเนาะจ้ะ เป็นทุกข์หลายเนาะ ทุกข์หลายคิดหลาย บางทีลูกคือบ่ได้จั่งซี้ ผัวคือบ่ได้จั่งซี้ คือบ่ได้คือเราคิด อั่น คือบ่สร้าง คือบ่เฮ็ด คือบ่จั่งซี้จั่งซั้น บัดนี้คันบ่ได้บ่ได้อย่างเราคิด บ่ได้อย่างใจเรา เราก็เป็นทุกข์ บัดนี้เราก็เมื่อย เราเฮ็ดไป เราก็เฮ็ดไปเหมือนเหมือนเราเฮ็ดไปคนเดียว คือเราจั่งเราอยู่ผู้เดียวบ่มีลูกมีเต้าบ่มีผัวจั่งซี้ บัดนี้ คือว่ามันก็เลยว่า เอ๊ะ ชีวิตมัน มันคือบ่มีความสุขหนิ คิดเปรียบเทียบใส่กับคนอื่นเขาคือมีแท้ อิหยังจั่งซี้ แล้วบัดนี้เรา เราก็เลยมาคิดใหม่ว่า ความสุขน่ะ มัน มันก็เกิดขึ้นได้ที่ตัวเราเนาะ เรา ความสุขก็คือว่า หนึ่ง เราก็คิดถึง ถึง อ่า อันใดที่เราหาได้ อันใดที่เรามี เราก็คิดไปว่า เออ เราก็มีดีกว่าคนที่เพิ่นบ่มีเนาะ คนที่เพิ่นบ่มีเพิ่นแฮ่งบ่มีหลายกว่าเราอีก เราก็คิดเปรียบเทียบไปใส่คนที่เขาบ่มีเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เรามีความสุขขึ้น อืม ความสุขมันก็ มันก็เกิดที่ตัวเรา แบบว่าเราเฮ็ดอิหยังก็ได้ที่ อั่น ให้จิตใจเราสุข มีความพอใจในสิ่งที่เรามีเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้เรา อั่น มีความสุข แต่ถ้าเราไปคิดเรื่องที่ว่า เอ้ย อั่น ผู้นั้นเพิ่นก็มีผัวเพิ่นก็ดีเนาะ ลูกเพิ่นก็ดีเนาะ มีรถมีลา มีบ้านมีเรือนหลังใหญ่หลังงาม มันก็แม่นอยู่ อั่น เราอยากมีคือเพิ่นให้ เราคือบ่มีคือเพิ่นวะ เราคือทุกข์แท้ ถ้าเราไปคิดแบบนั้นมันก็เหมือนว่าเราอยากเนาะ อยาก ความอยากของคนน่ะก็คือว่าอยากได้ อยากมี อยากรวย อยากได้ทอง สมมุติว่าเกิดเราได้มาแล้ว ได้บ้านได้รถจั่งซี้ บางทีได้มาแล้วมันก็ บางทีมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เรามีความสุขเดะ ก็เลยคิดว่าซุมื้อนี้ อั่น มีความสุขอยู่ที่ใจเราดีกว่า เพราะว่าใจเรามีความสุขเฮ็ดจั่งใดมันก็สุขเนาะ เราก็คิดไป เรามองอันนี้ก็สุข มองอันนี้ก็ดี มองอันนั้นก็ดี มันก็สิเฮ็ดให้เรามีความสุขเนาะ บ่แม่น อ่า ไปคิดถึงว่า ถ้าเกิดว่าเรามีรถ มีบ้านหลังใหญ่ใหญ่ ถ้ามีแล้วเกิดมันบ่มีความสุขเดะ ถ้าเรามีแล้ว ถ้าเราบ่สุขเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่สุข คือว่า คือเรา คนเรานี่มันมีอันหนึ่ง แล้วก็อยากมีอันหนึ่งคือเก่า ก็คือว่า มัน มันมีบ่พอเนาะ ความสุขของคนเราน่ะก็คือว่า ก็คือความพอเพียง คือว่าจริงๆแล้วเราอยากได้นะ ได้มาแล้ว สมมุติเราได้มาแล้วเนี่ย เราอาจจะ จะไม่สุขก็ได้ บางทีความอยากของเรามัน มันทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็ทำให้เรามี มีความสุขไปวันๆ ทำ รดต้นไม้ก็มีความสุข ทำโน่นก็มีความสุข ขี่จักรยานก็มีความสุขอะไรนี่ ก็คือมีความสุขด้วยตัวเรา เออ บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นมีนั่นมีนี่ เราอยากมี เฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์ใจ มันก็หาความสุขบ่ได้เนาะ ก็เลยบอกว่า ความสุข อั่น มันก็ มันก็สร้างขึ้นได้ที่ตัวเรานั่นล่ะ ก็นี่ก็คือความสุขที่แท้จริงเดะ อั่น ความสุขที่บ่แท้จริงก็คือว่า มีรถมีลา มีบ้านหลังใหญ่ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางทีนี่เราบ่มีความสุขก็คือว่าเราความอยากมันบ่พอล่ะ โอ๊ย อยากได้นั่นได้นี่ บ่ได้อย่างใจเราก็เป็นทุกข์เนาะ ก็เลยบอกว่า ปล่อยวางซะ แต่ก่อนเนี่ยก็เคยเป็นเนาะ เคยเป็นทุกข์แบบ มองคนอื่นล่ะ คนอื่นเขาเว้านั่นเว้านี่ว่าเราจั่งซี้จั่งซั้น ว่าเราลำบาก ว่าเราบ่มี เขาก็บ่ บ่ค่อยอยากถามอยากเว้า บ่ค่อยยินดีกับเราเนาะ การลงทุนของเราก็น้อย เฮ็ดหยังเราก็ได้น้อยน้อย บัดนี้เราก็ เขาก็เลยกลายเป็นที่ว่าเหมือน เหมือน เหมือนเขารังเกียจเราว่าเราจน เราก็เลยคิดหลาย เราก็เลยอยากมี อยากเฮ็ดให้เจ้าของมี อยาก บ่อยากให้คนเว้า บ่อยากให้คนดูถูกเรา ว่าเราคือทุกข์คือยากแท้ อิหยังซี้ เฮ็ดอิหยังน้อยน้อยแน่แน่ ลงทุนก็ลงทุนน้อยน้อย คือจั่งเล่นเรือนน้อยซี้ บัดนี้ก็เลย ก็ช่างเถาะ เพิ่นสิเว้าอิหยังก็ช่าง เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นตัวเราดอก เออ เราเฮ็ดไปน่ะคือว่า หนึ่ง เราได้ซื้อยา ซื้อกับข้าว ซื้อกับน้ำ ซื้อขนมให้ลูก ให้ลูกไปโรงเรียน แค่นี้เราก็มีความสุข ความพอใจของเราคือตรงนี้เนาะ บัดนี้ก็เลยว่าทุกมื้อนี้บ่ บ่ได้สนใจแล้วล่ะว่าผู้ใดสิว่าหยังก็ช่าง เรามีหยังเราก็เฮ็ดไป อันนี้คือความสุขที่แท้จริงเนาะนะคะ เพื่อนเพื่อนก็บ่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนคิดจั่งใดเนาะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ความคิดเนาะว่าความสุขเกิดที่ใจของเราเนาะนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอ เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ